คุณคงจะไม่เคยคิดใช่ไหมว่า ปีศาจกอร์กอนจากตำนานกรีก จะเคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้มาก่อน ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเจ้ากอร์โกนอปซิดมันเป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตสุดมหัศจรรย์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เมื่อหลายล้านปีก่อน พวกมันทั้งแข็งแกร่ง ดุร้ายและคล่องแคล่ว มันเป็นอสูรกายที่น่ากลัวที่สุดแห่งปลายยุคเพอร์เมียน มันนั้นไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลาน ไม่ใช่ไดโนเสาร์ มันเรียกว่า Mammal Like Reptile เอาแล้วนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม godpz Everything is Dinosaur จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับกอร์โกนอปซิดนักล่าอีกตัวหนึ่งนะครับนะและถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และตามไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าไลซีนอปหรือที่ผมเรียกเสียเลยก็คือไอ้หน้าหมานั่นเอง มันเป็นเทอรัปซิดอีกตัวที่มีชีวิตอยู่ในแถบแอฟริกาใต้ในช่วงปลายยุคเพอร์เมียน หรือเมื่อประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านปีก่อน มันนั้นมีขนาดประมาณ หนึ่ง เมตร และหนักประมาณ สิบห้า กิโลกรัม ซึ่งมันนั้นจะล่าเหยื่ออย่างพวกกระป๋อมขนาดเล็กหรือเจ้าไดซีโนดอนนะครับนะ มันถูกค้นพบและตั้งชื่อโดยโรเบิร์ตบลูมเมื่อปี หนึ่งเก้าสองห้า เจ้ากระป๋อมหน้าหมาตัวนี้นั้นมีสปีชีส์แยกย่อยไปได้อีกหลายชนิดเลย อย่างเช่นเจ้าไลซี่แองแกสติเซปหรือไลซี่ไมโครดอน ฟอสซิลที่ค้นพบนั้นมีลักษณะเด่นคือเขี้ยวขนาดใหญ่และมีความคล้ายคลึงกับเซเบอร์ทูธและสัตว์ในตระกูลเดียวกัน อีกทั้งเจ้าไลซีนอฟยังมีลักษณะที่แปลกและมีความแตกต่างไปจากกอร์โกนอปซิดชนิดอื่นๆมาก มันนั้นมีขาที่เรียวยาวและติดกับร่างกายโดยยื่นลงมาและค่อนไปทางลำตัว ซึ่งเป็นลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกับสัตว์มีรกในยุคต่อๆมามากๆ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์นั้นสันนิษฐานว่ากลุ่มของกอร์โกนอปซิดเป็นบรรพบุรุษของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิดในปัจจุบัน ด้วยความแข็งแรงและความคล่องแคล่วของร่างกายของมันทำให้มันเดินและวิ่งล่าได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก แต่เนื่องด้วยที่มันเป็นนักล่าที่มีขนาดเล็ก ดังนั้นมันจึงคอยหลบหนีจากการเป็นเหยื่อของพวกนักล่าขนาดใหญ่อย่างเจ้ากอร์โกนอปหรือเจ้า inostrancevia และสูญพันธุ์ไปพร้อมกับพี่น้องของมันในเหตุการณ์เพอร์เมียน Extinction นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ซึ่งขออภัยด้วยที่คลิปมันสั้นแป๊บเดียวเองนะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะพยายามทำคลิปให้บ่อยแล้วก็ลงเวลามันเยอะกว่าเดิมนะครับ ซึ่ง อ่าจริงๆนะไอไอไอคลิปพวกนี้เนี่ยผมสามารถลงวันเดียวได้ประมาณ สองถึงสาม คลิปนั่นแหละ ส่วนคลิปพวกจัดอันดับก็ยังลงอยู่นะเออส่วนจะลงอยู่ตอนไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนว่าสักประมาณสองถึงสามวันไม่ก็ห้าหกวันนู่นแหละครับเออส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเออขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ See you together.